เรามาดูแบบฝึกหัดข้อต่อไปกันนะคะนักเรียน คำสั่งบอกว่าอย่างไร เขียนคำที่ถูกต้องจากคำ อ่านที่ให้คำอ่านที่ให้คือคำนี้นี่ แล้วบอกความหมาย ความหมายคือช่องนี้ แล้วเราจะไปหาจากไหนล่ะ คลิปที่2ที่นักเรียนดูไป จะมี ส่วนนี้คือ อ่านเพิ่มเติมความหมาย เห็นไหมคะลูก มีคำมากมายเลยที่อยู่ในคลิปที่เราได้ดูไป คำแรก อ่านว่าอะไรเอ่ยสำเร็จสำเร็จอยู่ตรงไหนคะ หาสิลูกหา หน้านี้มีไหมไม่มี หน้าต่อไปค่ะ มีไหมคะ เจอแล้วคำนี้ค่ะ สำเร็จ พร้อมอะไร ความหมาย หมายถึงอะไร เสร็จถึงบรรลุ นี่ เจอคำที่ถูกต้อง และก็เจอความหมาย ง่ายไหมคะ ง่าย เรามาดูคำต่อไปเลยคำที่สอง คำที่สองอ่านว่าอะไรคะลูก คำอ่านเขาให้มาว่า ปฏิเสธ ปฏิเสธ คุ้นๆนะในคลิปที่สองอ่ะ อยู่หน้าที่8หรือเปล่ามาดูสิ ปฏิเสธ ปฏิเสธ ปฏิบัติการปฏิเสธ เจอแล้ว คุณครูเจอแล้ว หนูเจอไหมลูก เจอนะ ปฏิเสธ ดูความหมายในช่องสีชมพู ไม่รับ ไม่ยอมรับ ได้ไหมคะ ง่ายมาก มาดูข้อที่3คำว่าอะไรลูกอ่านพร้อมกัน มารยาท อันนี้คือคำอ่าน คำที่ถูกต้องอยู่ตรงไหน มาช่วยกันดู หน้าที่8มีไหมคะ มารยาท ติ๊กตอก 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 ไม่มี มาดูหน้าที่9 ติ๊กตอก อ้าว คำแรกเลย คำแรก มารยาท มารยาท เจอไหมคะลูก เจอแล้วนะ มารยาท อันนี้เป็นคำอ่าน เอาออกก่อน เดี๋ยวหนูงง อ่ะ ความหมายในช่องสีชมพูบอกว่าอะไร กิริยาวาจาที่สุภาพเรียบร้อยถูกกาลเทศะ โอ้ยง่ายจังเลย เจอคำตอบอีกแล้ว ข้อที่3ได้ไหมคะ ได้เลย หนูเขียนลงไปได้เลย ต่อไปมาดูข้อที่4ข้อที่4ช่วยกันอ่าน อ่านพร้อมกัน อ่านว่าอะไรลูก ปฏิบัติการ นี่มันคือชื่อเรื่องเราเลยนี่นา ปฏิบัติการแถมหน้าที่8มาดูก่อน ติ๊กตอก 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 อ้าว นี่ไง อยู่ก่อนปฏิเสธ เมื่อกี้นี่เอง ปฏิบัติการ เจอแล้ว มีความหมาย ความหมายในช่องสีชมพู อ่านความหมายพร้อมกันลูก ทำงานตามหน้าที่ อุ้ยง่ายจังเลยอ่ะ มาดูข้อต่อไปสิ ข้อต่อไปข้อที่5อ่านว่าอะไรลูกเขาให้คำว่าอะไรเนี่ย คะโยกคะเยก คะโยกคะเยก มีไหมลูกหาตีหา หน้าที่8ติ๊กตอกติ๊กตอกไม่มีหน้าที่9ติ๊กตอกติ๊กตอกอ้าวตายแล้วไม่มีทำไง ทำยังไงทำอย่างไรทำอย่างไร ไหนคุณครูนิตยาขออนุญาตเสกก่อน เสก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 ปิ้งมาครูนิตยาเสกมาให้นักเรียนแล้ว <laughs> เจอไหมคะขโยกขยเยกเจอคุณครูหามาให้แล้ว นี่ ตัวอักษรสีดำอ่านว่าขโยกขยเยกเขียนแบบนี้ถูกต้องนะคะความหมาย หรือหมายถึงเนี่ยครูก็หามาได้แล้วเนี่ย ปากกาสีน้ำเงินอ่านพร้อมกันลูกอาการเดินกระโผลกกระเพลก โอ้ยง่ายไหมคะหน้านี้หมดแล้วคุณนิตยาค่ะง่ายจังเลยหมดแล้ว5ข้อครบแล้วนักเรียนเติมได้ยังลูก จบ สำหรับคลิปวิดีโอใน วันนี้นะคะขอให้นักเรียนทำงานวิชาภาษาไทยของคุณครูอย่างมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ